เราจึงเห็นว่าท่านลำบากเราก็ลำบากแต่เราก็ยังมี พอที่จะดูแลท่านได้ เราก็เลยเอาอาหารแห้งมาแจกให้ท่าน เราต้องสู้กัน นะครับเราหัวใจเดียวกันเราเป็นคนไทยด้วยกัน วรรณะเราเท่ากันเราไม่เคยดูถูกพวกท่าน เรานึกถึงท่านเมื่อมีความยากจนเราก็สงสาร เราก็พอจะช่วยได้ก็ช่วยกัน ขอให้ทุกคน สู้สู้นะครับ แล้วก็มีความจริงใจที่จะอยู่ด้วยกันอย่าท้อแท้อย่าคิดสั้น อย่าเสพติดให้ห่างๆนะครับ เชื่อผม อยู่ในคุณธรรมมีจิตที่มั่นคง นะครับและมีความพยายาม ทุกอย่างเป็นไปได้นะครับเชื่อผมเหมือนกับผมที่ผมสู้เราไม่เคยปิดโรงแรมเราสู้กันตลอดเวลา เราก็พอไปได้ ทุกอย่างนะครับมันมีขึ้นมีลง แน่นอนที่สุด เมื่อมันมีทุกข์ก็มีทุกข์และมันก็ผ่านไปไม่มีใครจะมีทุกข์ตลอดเวลาในชีวิตนี้มันจะต้องมีสุขคู่กันไปนะครับทุกข์กับสุขคู่กันไป วันนี้นะครับเป็นวันดีเป็นวันไหว้ของประเพณีจีนเขาวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรมสิบสี่ค่ำเดือนสองปีฉลูนะครับตอนเช้าเรามีกิจการที่ไหว้นะครับฟ้าดิน แล้วก็ไหว้พระพรหมไหว้เจ้าแม่อุมาเทวีพระตรีมูรติที่โรงแรมใหม่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไหว้เจ้าที่เจ้าทางและไหว้สัพพเวสีให้เขาทานเสร็จ เมื่อเราทำพิธีไหว้ต่างๆเรียบร้อยแล้วก็ยิงประทัดเรียบร้อยแล้วเราเผาเรียบร้อยแล้ว เราก็ ให้ชาวบ้านเขาโดยเราดำเนินการมาเป็นล่วงหน้าประมาณ สองสาม อาทิตย์ เราใช้คูปองไปแจกหลังบ้านประมาณสองร้อยครอบครัว ปกติจะให้แต่ซองปีนี้นึกขึ้นได้ว่าโควิดมันยาวนาน เลยเรามีแจกอาหารให้เขาเป็นข้าวสาร มีมีนมนะครับ มีน้ำมันมีปลากระป๋อง มีมีเกลือมีน้ำมีเอ่อมีมีน้ำตาลนะครับแล้วก็ของใช้กระดาษทิชชู่ต่างๆพวกนี้แล้วก็แมปด้วยนะครับที่สำหรับกันไว้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราให้พลังกับเขาเพราะเรารู้ว่า สถานการณ์อย่างนี้ คนรอบข้างของเราที่อยู่เนี่ย ความเป็นอยู่เขาลำบากโดยเฉพาะเขาจะตกงานเยอะ นะครับแบบโรงแรมหลายโรงแรมก็ปิดหลายโรงแรม ด้วยเหตุนี้เองเราก็นั่งคิดกันกับผู้บริหารเราควรจะให้เขาพิเศษในปีนี้ เพื่อผลบุญต่างๆที่เราทำอันนี้เราคิดว่าจะช่วยให้เขา มีชีวิตอยู่ได้นะครับถึงแม้จะไม่มากแต่ก็เป็นด้วยน้ำใจที่เรามีต่อกัน เราจะนึกถึงเขาตลอดเวลาปีหนึ่งเราจะให้สองสามครั้งแล้วแต่เทศกาลนะครับอันนี้ ผมคิดว่า ทุกอย่างนะมันต้องเผชิญ แต่ว่าคนที่มีก็ต้องเผื่อแผ่ให้สำหรับคนที่ไม่มีเราจะคิดอย่างนี้ เหมือนกับลูกน้องเราเมื่อไม่สบายเราก็ดูแลเขารักษาเขาฉันใดก็ฉันนั้นเขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันเราก็นึกถึงปัจจุบันนี้การทำมาหากินนั้นเงินนั้นมันก็หายากน้อยลง เราจึงจัดโปรโมชั่นอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นอาหารเที่ยงบุฟเฟ่เต็มที่เราก็คิดสี่ร้อยบาทดินเนอร์เราก็คิดห้าร้อยบาทมีซีฟู้ดด้วยนะครับและห้องอาหารจีนอย่างดินซ้ำเนี่ยเรารู้ว่าเขาต้องการทานโดยเฉพาะเป็ดปักกิ่งเราลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สิ่งเหล่านี้เราถือว่าเราอยู่ร่วมกันแล้วก็ช่วยกันโดยเฉพาะค่าห้องนะครับเราก็ดูแลให้พิเศษ เราก็คิดว่าเราเป็นคนไทยแล้วถึงเวลาต้องช่วยกัน ผมมีความคิดว่าเราคิดถึงปัจจุบันนี้เป็นหลักเราจะไม่พูดถึงอนาคตมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเราจึงยืนหยัดอยู่ได้ด้วยความ จิตใจที่มั่นคงและมีความยุติธรรมและมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน คติของเราคือเราต้องดูแลเขาเหมือนกับดูแลลูกค้า เขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับมีจิตใจเหมือนกับเราเพราะฉะนั้นถ้าเขามีความสุขเราก็มีความสุข แต่เหนือสิ่งอื่นใด <coughs> ที่เราให้เขาทุกคนจะมาขอบคุณทุกคนจะ อวยพรให้เรานั่นเป็นสิ่งที่ประเสริฐนะครับ <coughs> ซึ่ง เราเนี่ยไม่ต้องการอะไรจากเขาเลยนะครับแต่ว่าต้องการแค่เขามีความสุข ถ้าเขามีความสุขเราก็มีความสุขเราอยู่ร่วมกันเราต้องเผื่อแผ่กันเราต้องให้เพราะฉะนั้นคนมีให้กับคนที่ไม่มีนี่ผมว่าประเสริฐที่สุดโลกต้องถือจรรยาบรรณอยู่ได้นะครับความยุติธรรมเท่านั้นที่เป็นหลักชัยนะครับอันนี้
ดีใจ <laughs> ดีใจมากว่าเจ้าสัวนี่เราก็ ดูหนังเขามาตั้งแต่นานแล้ว ตั้งแต่เราเด็กๆ
ในสภาวะที่วิกฤตแบบเนี้ยคุณลุงคุณป้าแล้วเรายังมีคนที่
<laughs> ช่วย
ให้ความช่วยเหลือเรายังมันยังไงบ้าง
ใช่ๆ ๆก็ดีอะ อา
อยากบอกอะไรกับเจ้าสัวไหม
ก็บอกว่าขอให้เขาเจริญเฮง ๆ ขอให้เขากิจการเขาดีตลอด
อืม
ที่อื่นบางทีไม่ดีตรงนี้เขาดีนะ
อืม
เขาไม่ตกนะ เออ เขาช่วยอะไร แล้วกิจการเขาก็ไม่ตกด้วย